ก็สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ในช่องซาตานทีวีเช่นเคยนะครับกับการกระโดดเชือกหนึ่งร้อยครั้งไม่ให้เกิน สี่สิบหก วินาทีนะครับ ก็รอบที่แล้วทำได้ สี่สิบหก วินาทีนะฮะกับหนึ่งร้อยเนาะ ตอนนี้จะทำเวลาให้ไม่เกินหนึ่ง สี่สิบหกวินาทีนะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมย้ายเวลามา มาย้ายเวลามาอัดคลิปตอนสี่โมงเย็นนะ ทุกวัน อังคาร พฤหัสและวันเสาร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกระโดดเชือกนะผมไป เป็นคลิปสั้นนะฮะ ก็ดีครับ เดี๋ยวเราจะจับเวลาไว้ที่ ประมาณ จับเวลาไว้ที่หนึ่งนาทีนะครับพอ ถึงวิที่สิบหกเมื่อไหร่นะ ก็จะเริ่มโดดเลยนะครับ ก็มีเวลาเตรียมตัวแล้วเนาะ
Welcome to T N T Remix.
นี่ครับเราพร้อมแล้วสามสอง ไป นี่ครับ ยังเหลืออยู่ที่ สิบเอ็ดวินาทีนะฮะ ก็ ทำเวลาก็ได้ดีเกินคาดนะครับผม เดี๋ยวไปกระโดดเดี๋ยวเราไปปิดคลิปเลยผมไป ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมกับการกระโดดเชือกหนึ่งร้อยครั้งนะ ใช้เวลาไม่เกินสิบหกวินาทีนะเป็นการ challenge เพื่อความสนุกสนานนะ
T N T Remix.
ถ้าชอบ คลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด subscribe ด้วยนะครับและกดติดตามด้วยเพราะฝนตกนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับไป